โอเคครับกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ มาเจอกันในเกมนารูโตะกันอีกแล้วนะครับผมก็จะมารีวิวตัวละครกันอีกแล้ว ซึ่งตัวละครที่ผมจะมารีวิวในวันนี้ก็คือเจ้าตัวนี้นี่มาดาระนะครับผม ซึ่งตัวนี้คนเล่นเยอะอยู่แล้วนะไม่ต้องสงสัยนะเพราะว่าเก่งอยู่แล้วนะ โอเคเดี๋ยวเรามาดู skill เจ้ามาดาระกันเลยดีกว่านะครับผม skill แรกนะครับผมไม้นะครับผมต้นไม้จุตินะครับผมก็เป็นการควบคุมนะผมไม่ให้รากไม้งอกขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะผมทำลาย จักระ ใส่เป้าหมายนะทั้งหมดด้วยนะครับผมก็ เป็น skill สร้างความเสียหายแล้วก็ stun ศัตรูด้วยนะส่วน skill ที่2นะผมไฟดับศูนย์นะครับผม นินจูสึนะครับผมไฟขั้นสูงสุดก็เป็นการปล่อยบอลไฟนะผม damage จักระใส่เป้าหมายนั่นเองส่วน skill ที่3เนี่ยเนตรวงแหวนนะครับผมก็ เป็นเนตรวงแหวนขั้นสูงนะผมสามารถเรียกซูซาโนโอมานะผมทำลาย damage จักระ ใส่ศัตรูระหว่างทางนะผม สร้างความเสียหายแล้วก็ทำให้ศัตรู stun ด้วยนะส่วน skill ที่4ผมมันเงเคียว ซาลิงกันนะครับผมโอ้โหชื่อ ก็เป็นการ เหมือนกับมองทะลุจุดอ่อนของศัตรูนะครับผมลดพลังป้องกันศัตรู 5% แล้วก็ลดพลังป้องกันสัตว์ ป้องกันจักระของศัตรู 5% เหมือนกันนะครับผมโอ้ลดเปอร์เซ็นต์ด้วยนะ น่าจะ ไม่แปลกที่คนจะเล่นเยอะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่า ด่านนี้ด้วยกันจำได้ว่ามันน่าจะอยู่แนว หลังนี่มาดาระ ชึบชึบอันนี้ตีธรรมดานะชึบชึบ skill 2ไฟโอ้โหโดนหมดทุกตัวนะ จับจับ ตีเข้าไป skill 3ตุ้มติด stun ด้วยเป็นไง เจิบเจิบ เชิบเชิบ ไฟ ไฟ ulti ปึ้งนี่ stun หมดเลย ไง ก็เจ้าตัวนี้ก็ skill ก็ใช้ไวดีนะเนี่ยเห็นไหม skill 2มาอีกแล้ว เริ่ม skill 3นี่ stun ให้หมดโอเค ก็ damage แรงเลยล่ะ เจ็บอยู่แนวหลังอยู่ไหนอยู่นี่ ก็สำหรับเจ้ามาดาระเนี่ยคนเล่นเยอะอยู่แล้วนะครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ย เพราะว่าเมื่อก่อนนี้ก็เป็นตัวที่ตึงมากๆเนาะ ใครมีนี่โหดเลยเพราะว่า skill แรกเนี่ยทำ damage แล้วก็ stun ทั้งทีมเนาะ คือโดนแน่นอนอ่ะ ก็โอเค skill 2เนี่ยก็เหมือนโดนทั้งทีมเหมือนกันนะสร้าง damage ก็โอเค skill 3 stun เนาะแต่ไม่น่าจะโดนทั้งทีม แต่น่าจะโดนแค่แถวแถวหน้าถึงกลางนะผมมอง ก็โอเคส่วน skill 4เนี่ยน่าจะดีมากๆเนาะเพราะว่า ลดพลังป้องกันกายภาพแล้วก็ป้องกันจักระของศัตรูนะครับผมเป็นเปอร์เซ็นต์นะเนี่ยอันนี้ดี ลดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยดีแน่นอนนะครับผมคนเล่นเลยเยอะนะครับผมเพราะว่ามีตัวนี้ในทีมเนี่ยศัตรูเนี่ยบางลงไปเยอะเลยนะครับผม ก็สำหรับเจ้าตัวนี้ก็ถ้าใครมีก็เล่นก็ดีนะครับผม เก่งด้วยตีก็แรง stun ก็เยอะนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้เอาเจอกันใหม่นะครับผมบ๊ายบาย